ใครกำลังมองหางานทำต่างประเทศแบบถูกกฎหมายรายได้ดีด้วย ฟังทางนี้ครับ กรมการจัดหางานเปิดรับสมัครแรงงานไทยไปทำงานในเขตบริหารพิเศษมาเก๊า 7 ตำแหน่ง 46 อัตรา เงินเดือนสูงสุด 80,000 กว่าบาท ฟรีค่าโดยสารเครื่องบินทั้งไปและกลับ ค่าอาหาร ค่าล่วงเวลา และสวัสดิการอื่นๆ ตามกฎหมาย รับสมัครตั้งแต่วันที่ 13 ถึง 22 พฤษภาคม 2567 ไม่เว้นวันหยุดราชการ ใน 46 อัตรามีตำแหน่งพนักงานบริการอาหารและเครื่องดื่ม พนักงานบริการอาหารและเครื่องดื่ม VIP พนักงานยกกระเป๋า บัตเลอร์ บัตเลอร์ก็คือผู้ช่วยส่วนตัวที่คอยดูแลอำนวยความสะดวก รวมถึงให้บริการที่ตอบโจทย์ทุกความต้องการของลูกค้า VIP นะครับ แล้วก็พนักงานต้อนรับ พนักงานต้อนรับส่วนหน้า VIP และพนักงานบริการลูกค้า เงินเดือนเนี่ยจะอยู่ที่ระหว่าง 53,000 ไปจนถึง 85,000 บาทต่อเดือนโดยประมาณนะครับ ซึ่งบางตำแหน่งเนี่ยแน่นอนว่าต้องการการสื่อสารภาษาจีน จีนกลาง หรือว่าภาษาอังกฤษ โดยนายจ้างจะช่วยค่าโดยสารเครื่องบินทั้งไปและกลับเมื่อทำงานสิ้นสุดสัญญาจ้าง ช่วยจ่ายค่าที่พักเดือนละ 500 เหรียญมาเก๊า จัดอาหารให้ในช่วงเวลาทำงาน มีค่าล่วงเวลา และสวัสดิการตามกฎหมายแรงงานมาเก๊า ผู้ที่สนใจสามารถยื่นใบสมัครได้ที่เว็บไซต์ ระบบอิเล็กทรอนิกส์การบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศนะครับ ตั้งแต่วันที่ 13 ถึง 22 พฤษภาคม 67 ตลอด 24 ชั่วโมง ไม่เว้นวันหยุดราชการ และก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดของการรับสมัคร ข้อมูลคุณสมบัติของแต่ละตำแหน่งได้ที่เว็บไซต์กองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศ หรือว่าเพจแรงงานไทยไปต่างประเทศโดยรัฐจัดส่ง หรือจะโทรไปสอบถามก็ได้ครับที่สายด่วนกระทรวงแรงงาน 1506 กด 2 ครับสำหรับตำแหน่งงานและคุณสมบัติที่นายจ้างแจ้งความต้องการ 7 ตำแหน่งนะครับ ตำแหน่งแรกก็คือพนักงานบริการลูกค้าจำนวน 1 อัตรา ค่าจ้างเดือนละ 18,800 เหรียญมาเก๊า คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 85,916 บาท อายุอยู่ระหว่าง 22-35 ปี สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลายหรือว่าเทียบเท่า พูดจีนกลางได้ ทำงานเป็นกะได้ โดยจะพิจารณาเป็นพิเศษหากมีประสบการณ์การทำงานด้านการตลาดและการขาย ตำแหน่งที่ 2 ก็คือบัตเลอร์ครับจำนวน 5 อัตรา ค่าจ้างเดือนละ 17,500 เหรียญมาเก๊า คิดเป็นเงินไทยก็เกือบเกือบ 80,000 บาท อายุอยู่ระหว่าง 22-35 ปี สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีขึ้นไป พูดภาษาจีนกลางได้ ทำงานเป็นกะได้ โดยจะพิจารณาเป็นพิเศษถ้ามีความรู้ด้านอาหารเครื่องดื่ม และการทำความสะอาดบ้าน ตำแหน่งที่ 3 คือพนักงานต้อนรับ 5 อัตรา ค่าจ้างเดือนละ 17,500 เหรียญมาเก๊า หรือประมาณเกือบเกือบ 80,000 บาทเหมือนกัน อายุระหว่าง 22-35 ปี สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลายขึ้นไป สามารถพูดภาษาอังกฤษได้ ทำงานเป็นกะได้ จะพิจารณาเป็นพิเศษถ้ามีประสบการณ์ด้านการบริการลูกค้า 1 ปีขึ้นไป ตำแหน่งที่ 4 คือพนักงานบริการอาหารและเครื่องดื่ม VIP 10 อัตรา ค่าจ้างเดือนละ 16,600 เหรียญมาเก๊าหรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 75,800 กว่าบาท อายุอยู่ระหว่าง 22-35 ปีสำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลายขึ้นไป มีทักษะด้านการสื่อสาร สามารถพูดภาษาจีนได้ ทำงานเป็นกะได้ จะได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษหากมีประสบการณ์ด้านอาหารและเครื่องดื่ม ตำแหน่งที่ 5 พนักงานต้อนรับส่วนหน้า VIP 5 อัตรา ค่าจ้างเดือนละ 16,500 เหรียญมาเก๊า คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 75,000 บาท อายุระหว่าง 22-35 ปี สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีขึ้นไป มีทักษะด้านการสื่อสาร พูดภาษาจีนได้คล่อง ทำงานเป็นกะได้ จะได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษถ้ามีประสบการณ์ด้านการทำงานที่เกี่ยวข้อง ตำแหน่งที่ 6 คือพนักงานบริการอาหารและเครื่องดื่ม 10 อัตรา ค่าจ้างเดือนละ 12,200 เหรียญมาเก๊า คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 55,700 กว่าบาท อายุอยู่ระหว่าง 22-35 ปีเหมือนกันนะครับ สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลายขึ้นไป สามารถสื่อสารพูดภาษาจีนได้ ทำงานเป็นกะได้ จะได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษ หากมีประสบการณ์ทำงานด้านอาหารและเครื่องดื่ม ตำแหน่งที่ 7 ก็คือพนักงานยกกระเป๋าจำนวน 10 อัตรา ค่าจ้างเดือนละ 11,700 เหรียญมาเก๊า หรือคิดเป็นเงินไทย 53,000 กว่าบาท อายุระหว่าง 22-35 ปีสำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลายขึ้นไป สามารถพูดภาษาจีนกลางได้ และจะได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษ หากมีประสบการณ์ด้านการบริการลูกค้าครับ การรับสมัครครั้งนี้เป็นการดำเนินการเพื่อจัดส่งคนหางานไปทำงานต่างประเทศ โดยวิธีรัฐจัดส่งนะครับ คนหางานไม่จำเป็นต้องเสียค่าสมัครหรือว่าค่าบริการใดๆทั้งสิ้น แต่ว่าสำหรับกรณีผู้ที่ได้รับการคัดเลือกไปทำงาน ตรงนี้จะมีค่าใช้จ่ายเท่าที่จำเป็น อย่างค่าถ่ายรูป ค่าทำหนังสือเดินทางถ้ายังไม่มี ค่าตรวจสุขภาพ ค่าตรวจสอบประวัติอาชญากรรม ค่าสมาชิกกองทุนเพื่อช่วยเหลือคนหางานไปทำงานต่างประเทศ ทั้งหมดตรงนี้ประมาณ 4,000 บาทนะครับ ท่านที่สนใจสามารถศึกษารายละเอียดการสมัครสอบกำหนดการและวิธีการรับสมัครได้ที่เว็บไซต์กองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศ หัวข้อข่าวประกาศรับสมัคร หรือที่เพจแรงงานไทยไปต่างประเทศโดยรัฐจัดส่ง หรือสายด่วนกระทรวงแรงงาน 1506 กด 2 ติดต่อกรมการจัดหางานครับ